พีทร้องนำครับ เรื่องจริงสำหรับผมก็คือปัจจุบันครับทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตที่ดีกว่าครับ
ชอมนะครับเล่นเบสนะครับไม่มีความสำเร็จใดนะครับที่ได้มาซึ่งไร้อุปสรรคครับ
บิวครับเล่นกีตาร์ครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ
อันนี้มันเป็น
หัวใจกามั่วได้เต็มครับ
ไม่ใช่อันมือกลองนะฮะการทำความฝันนะครับให้เป็นความจริงครับผม
แล้วคุณฝันว่าอะไรครับ
ฝันว่าเนี่ยครับการเป็นศิลปินในวันนี้ครับผม
นี่ผมเป็นเล่นกีตาร์นะครับผมคือการที่ผมได้เล่นดนตรีแล้วผมมีความสุขครับคือทุกครั้งที่เล่นแล้วผมมีความสุขมาก
เหมือนกันเลยครับพี่เบน
ทุกคนเหมือนกันเลย
ขอด้วยได้ไหมครับ
ขออะไรครับ
ขอเล่นดนตรี
เรื่องจริงอีกหนึ่งเรื่องของผมก็คือเวลาเห็นคนที่ใส่ชุดสีทูเราเห็นของจริงเอ้ยไม่ใช่เรื่องเขา
ติดเกมดีกว่าติดยาครับ
นักร้องติดเกม อั๋นเกรียนมาก
อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้ผม confirm
ความเกรียนความสนุกคือทุกอย่างครับผม
ชอมไม่เคยล้อเล่นครับเพราะว่าชอมเอาจริงตลอดครับ